ท่านครับ ท่านจะไปไหนครับท่าน
ทำไม ก็ว่าจะไปอวกาศ
ไปอวกาศเหรอครับท่าน ก่อนที่ท่านจะไปอวกาศ ท่านไปเอาวัคซีนมาให้พอก่อนดีกว่าไหมครับท่าน แล้วค่อยไปอวกาศ แล้วก็ไปเอาเตียงกับไปเอาเครื่องออกซิเจนมาให้พอก่อนดีไหมครับท่าน อย่าเพิ่งขึ้นไปเลยครับ ก่อนที่เราจะไปอวกาศ ผมว่าเราเอาประเทศตัวเองให้รอดก่อนดีกว่าครับท่าน อย่าเพิ่งขึ้นไปเลยครับ อเมริกากับรัสเซียมันขึ้นไปสำรวจมาหมด มันบอกไม่มีน้ำสักหยดเลยครับท่าน แล้วท่านจะขึ้นไปเอาอะไรครับ ไปเอาก้อนหินเหรอครับ ท่านจะเอาแบบไหนครับท่าน ที่หัวหินมีเพียบเลยครับ หอยก็มีให้ ก่อนที่ท่านจะไปสำรวจอวกาศ ท่านสำรวจในประเทศตัวเองก่อนดีไหมครับ ว่ามีที่ไหนขาดแคลนอะไรบ้าง เราพัฒนาสิ่งที่มันมีอยู่บนโลกนี้ให้ดีก่อนไหมครับ แล้วค่อยขึ้นไปพัฒนาอวกาศ แล้วที่ท่านจะขึ้นไป ท่านมีจรวดหรือยังครับ จรวดก็ยังไม่มี แล้วท่านจะขึ้นไปยังไงอะครับ นี่ขนาดเราจะดำลงไปในน้ำ เรายังต้องซื้อมาลำละเป็นหมื่นล้าน นี่จะขึ้นไปบนอวกาศ ไม่ซื้อลำละแสนล้านเลยเหรอครับท่าน แต่ถ้าท่านจะไปซื้อจรวดจริงๆ อย่าไปซื้อของจีนนะครับ ผมแนะนำให้ไปซื้อบั้งไฟยโสธรครับท่าน เขาผลิตมาตั้งนานแล้ว เขาผลิตขึ้นไปบนท้องฟ้ามาก่อนจีนอีกนะครับ ราคาก็ถูกกว่าเยอะ คุณภาพก็ดีกว่าเยอะ เชื่อผม ฝากด้วยนะครับท่าน เฮ้ย จะไปไหนไม่รู้จักเวล่ำเวลาเลย